นี่ยายใสสั่งชาไข่มุก ชาไต้หวันไข่มุกมาแล้วค่ะเนาะ ห้าแก้ว แก้วละ 35 บาทเนาะค่ะเนาะ บ่ถูกบ่แพง พอดีพองามเนาะค่ะเนาะ ชาไข่มุกบ่ได้กินหลายเดือนแล้ว บ่ได้กินหลายเดือนแล้วเด้อค่ะ หลอดของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หลอด
บ่ได้กินหลายปีแล้ว
เออ ใช่ค่ะ ว่าอันนี้บ่ได้กินโดนแล้ว เพราะว่ามันเป็นอันชาไต้หวัน แต่ว่าชาเขียวชานมยังอยากกินดูอยู่ค่ะ แต่ว่าชาไต้หวันไข่มุกนี่โดนๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันมันก็หลาย จักเฮาสิกินหยังเนาะค่ะ อันนี้อยากกินมุก มื้อนี้ก็เลยต้องสั่งเจ้านี่ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บมุกเจ้านี่เนาะค่ะเนาะ 35 บาท พอกินพอนั้น บ่สูงบ่แพงค่ะ มากินนำกันเด้อเพื่อนๆ อากาศกำลังสิฮ้อนแล้ว 5 โมงเช้าประเทศไทย เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ อ้าว แกะชิมดูบาดนี้ จั่งใด มาซิม ยายจิตมาซิม มากิน มา มา <laughs> เอ้ย ยายจิตบ่ทันได้ออกกล้อง บ่ทันพร้อมเนาะ เนาะ เอา ยายใสซิมเบิ่ง เป็นจั่งใดเนาะเนาะ เยี่ยม แต่ว่าเย็นแก้วนะคะ ผู้เฒ่าเนาะ เด็กน้อยเขาก็สิมักปานหยังล่ะ ผู้เฒ่าเย็นแก้วเอาหน่อย แต่ว่าแซ่บปานหยัง มุกนิ่ม
พอยัง หือ พอยัง
เดี๋ยว มื้อนี้วันเสาร์ แดดกำลังสิออก กำลังร้อนๆ กินเช้าจักหน่อย ทุกเทื่อก็บ่ายโมง เที่ยงบ่ายโมงไปพู้นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็กินเช้านั่นเนาะเนาะ ชามุกหมดสิบ่ได้กินนะ คันสวยมาบ่ายมาเนาะ ร้านเพิ่นขายดี ก็ต้องฟ้าวสั่งไว้จักหน่อยเนาะ แซ่บๆๆๆ สองแก้วกันนะเนาะ เอายายนาง พี่เอ้ย พี่จิตรเนาะ แก้วพอดีเลย แซ่บ เพื่อนมากินนำกันเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายใสนะคะ เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ จะได้หลายแล้ว 270 ซับแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ